สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ใครที่เคยขับรถจอดอยู่ข้างๆรถพ่วงบ้างคะพาไปดูเหตุการณ์นี้กันค่ะ อื้อฮือ ใช่ค่ะ เนี่ยต้องระวังกันด้วยนะคะเนาะถ้าเราเกิดเจอรถพ่วงนะคะเวลาที่จอดข้างๆเขาค่ะเวลาเข้าโค้งเข้าเลี้ยวนะคะให้ระวังนะคะอย่าไปอยู่ตรงมุมนะคะเพราะมุมเนี่ยเวลาเขาจอดเนี่ยตัวรถพ่วงเขาห่างเขาค่ะจะตีเข้ามากวาดเราแบบนี้ได้เลยค่ะอาจมีเหตุการณ์แบบนี้ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะเนาะ อะฮะแล้วถ้าเกิดยังไงถ้าเจอรถพ่วงให้พยายามหนีให้ไกลเลยค่ะขับรถแซงหรือว่าห่างๆนะคะอย่าไปจอดข้างเขาถ้าอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆค่ะหนีไม่ได้ยังไงนะคะ เอาตัวเองให้รอดก่อนค่ะกระโดดออกมาจากรถเลยค่ะเอาทิ้งรถไว้ก่อนนะเอาชีวิตให้รอดก่อนนะคะยังไงก็ดูแลกันด้วยนะคะในเรื่องของการขับขี่ค่ะขับขี่ปลอดภัยกันเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแบบนี้เลยนะคะขอบคุณค่ะ